ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง int inc ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีคลิปใหม่ที่อาจจะถูกใจคุณ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งและผู้ช่วยของเขาได้คิดที่จะขโมยยีนของบัดดี้และลูกๆของมัน เพราะพวกมันทุกตัวนั้นเก่งในการเล่นกีฬา ซึ่งเหล่าลูกๆของบัดดี้ในตอนนี้ได้มีคนรับเลี้ยงพวกมันกระจายไปรอบๆเมือง พอนักวิทยาศาสตร์ได้ยีนของพวกมันมา ก็จะเอาไปขายให้กับเหล่านักกีฬาทั่วโลก ส่วนจอสในตอนนี้เขากำลังจะย้ายไปเรียนต่อในต่างเมืองทำให้ต้องฝากบัดดี้ไว้กับแอนเดรียน้องสาวของเขา แต่ว่าแอนเดรียนั้นไม่อยากจะจากกับจอร์จพอมาถึงวันที่จอร์จจะต้องออกจากบ้าน แอนเดรียก็หายตัวไป ซึ่งเธอนั้นได้แอบอยู่ในกองเสื้อผ้า เพราะไม่อยากบอกลากับจอร์จแต่ก่อนที่จอร์จจะขึ้นรถนั้น เขาก็บอกให้บัดดี้ไปตามหาแอนเดรีย พอบัดดี้เจอเธอมันก็พาแอนเดรียตามรถของจอร์จไป แล้วบัดดี้ก็ไปขวางรถบัสที่จอร์จนั่งมาเพื่อจะให้ทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้ง พอทั้งคู่ได้เจอกัน จอร์จก็เอานาฬิกาของพ่อให้แอนเดรียเก็บไว้ ก่อนที่จอร์จจะขึ้นรถกลับไป ซึ่งแอนเดรียในตอนนี้เธอกำลังขึ้นเรียนในชั้นมัธยม พอไปเรียนวันแรกเธอก็ลืมกระเป๋าเอาไว้ที่บ้านซะแล้วทำให้ลำบากบัดดี้ที่ต้องเอาไปส่งให้อีก และแอนเดรียเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแทมมี่ ทั้งสองมักจะไปไหนด้วยกัน เลยพากันไปสมัครเข้าชมรมเบสบอล พอไปสมัครแทมมี่ก็ผ่านฉลุยเลย ส่วนแอนเดรียเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดพลาดไปซะทุกอย่างทำให้โค้ชรับแค่แทมมี่เข้าชมรมเพียงคนเดียว แต่ว่าแทมมี่ก็ขอร้องโค้ชว่าช่วยรับแอนเดรียเข้าร่วมทีมด้วย เพราะเธอไม่อยากเข้าชมรมโดยที่ไม่มีแอนเดรีย และในวันต่อมาทั้งสองคนก็มีชื่อติดอยู่ในชมรมด้วยกัน ส่วนนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการจะจับหมา พวกเขาขับรถไปแถวสนามบาสที่ลูกของบัดดี้กำลังเล่นอยู่ แล้วส่งแรคคูนตัวหนึ่งไปล่อมันมา พอลูกของบัดดี้ตามแรคคูนตัวนั้นไป พวกเขาก็ปิดประตูขังแล้วขับรถออกไปทันที พอมาถึงวันแข่งขันเบสบอลวันแรก แถมมี่ก็โชว์ฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม จนกลายมาเป็นดาวเด่นประจำทีมและช่วยให้ทีมเอาชนะไป แล้วทีมทิมเบอร์วูฟก็สามารถเอาชนะไปได้ทุกนัด จนมาถึงในนัดนี้ แถมมี่เกิดได้รับบาดเจ็บจากลูกบอลที่กระเด็นมาโดนแขนทำให้โค้ชต้องเปลี่ยนตัวแอนเดรียลงมาแทน แต่ว่าแอนเดรียนั้นก็ทำผิดพลาดทุกครั้งทำให้ทีมแพ้ไปในครั้งนี้ ตัดภาพมาที่นักวิทยาศาสตร์ คราวนี้พวกเขาก็ให้แรคคูนไปล่อลูกตัวที่สองของบัดดี้มาเหมือนเดิม แล้วมันก็โดนจับไปอีกตัวหนึ่ง ส่วนการแข่งขันเบสบอลรอบที่เหลือ เมื่อไม่มีแทมมี่อยู่ในทีม ทุกคนก็แพ้มาโดยตลอด ส่วนเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงตามจับลูกของบัดดี้อยู่ทั่วเมือง จนตอนนี้พวกเขาได้มาแล้วถึง 4 ตัว หลายวันผ่านไปเมื่อบัดดี้เห็นว่าแอนเดรียกำลังท้อแท้ มันเลยคิดจะซ้อมให้เธอ นี่หมาสอนคนเล่นเบสบอลหรือวะเนี่ย และแอนเดียที่เธอได้ซ้อมกับบัดดี้อย่างหนัก จนตอนนี้เธอสามารถเล่นเก่งขึ้นแล้ว พอถึงการแข่งขันนัดต่อมาคนขว้างบอลของทีมก็เริ่มจะมีอาการบาดเจ็บที่แขน โค้ชเลยคิดจะเปลี่ยนตัวเขาออก แต่ว่าในทีมตอนนี้มีคนไม่พอ แอนเดียเลยเสนอให้โค้ชรับบัดดี้มาลงช่วยทีม พอบัดดี้ได้ลงสนามร่วมกับแอนเดีย ทั้งสองก็โชว์ฟอร์มอย่างโหดสัตว์รัสเซีย จนสามารถเอาชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ ซึ่งในนัดต่อไปนั้น ทีมจะต้องไปเจอกับแชมป์เก่าในปีที่แล้ว พอหลังจากจบการแข่งขัน แอนเดียก็ดันทำนาฬิกาที่จอร์จให้ตกไว้ที่สนาม และเมื่อมาถึงวันแข่งขันรอบสุดท้ายนั้น พอเธอหานาฬิกาของจอร์จไม่เจอก็เลยรีบออกไปที่สนามพร้อมกับบัดดี้ ส่วนแทมมี่ที่มาถึงสนามก็คิดที่จะช่วยแอนเดียหาด้วย แต่ในระหว่างนั้นพวกนักวิทยาศาสตร์ที่จ้องจะจับตัวบัดดี้ก็ได้แอบจอดรถรออยู่ พอแรคคูนที่เห็นนาฬิกาตกอยู่ในสนาม มันจึงเข้าไปเอามา แล้วบัดดี้ก็เห็นเข้าพอดี เลยวิ่งตามแรคคูนตัวนั้นไป พวกนักวิทยาศาสตร์จึงได้จังหวะจับตัวบัดดี้หนีขึ้นรถ เมื่อแอนเดรียกับแทมมี่เห็นบัดดี้ถูกขโมย ทั้งสองจึงตามรถคันนั้นไป จนมาถึงห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ส่วนบัดดี้ที่ถูกจับมาไว้กับลูกๆ มันก็ล่อให้แรคคูนตัวนั้นมาเปิดประตูกรงให้ แล้วมันก็ได้นาฬิกาของแอนเดียคืนมา ในทันใดนั้นแอนเดียกับแทมมี่ก็แอบมาช่วยมันได้พอดี แล้วพอนักวิทยาศาสตร์เห็นว่าพวกหมาหนีไป พวกเขาเลยขับรถไล่ตาม แต่ว่าพวกเขาก็โดนแอนเดียล่อให้ขับรถลงบ่อโคลนไปทำให้พวกเด็กๆรอดมาได้ แล้วแอนเดรีย แทมมี่และบัดดี้จึงรีบพากันกลับไปที่สนาม ซึ่งทีมของพวกเธอในตอนนี้ก็กำลังเสียเปรียบคู่แข่งอยู่ พอทั้ง3กลับมาลงสนามได้แล้ว ทีมจึงมีคะแนนไล่ตามคู่แข่งมาอีกครั้ง และในระหว่างที่แอนเดรียกำลังแข่งขันอยู่นั้น จอชก็ได้กลับมาที่เมืองนี้ แล้วรอแอนเดรียอยู่ตรงข้างสนาม ซึ่งการแข่งขันนั้นก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้แอนเดรียเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองทำให้เธอตีลูกพลาดไป2ครั้ง เหลืออีกเพียงครั้งเดียว แต่พอเธอหันไปเจอกับจอร์จที่อยู่ข้างสนามทำให้เธอมีความมั่นใจขึ้นอีกครั้ง และในที่สุดเธอก็ตีมันโดนจนได้ และก็ทำให้ทีมเอาชนะไปทันเวลาพอดี หลังจากจบเกมแอนเดรียก็รีบวิ่งไปกอดจอร์จสรุปนี่เป็นพี่หรือเป็นผัวเนี่ย หลังจากนั้น 6 เดือนต่อมา บัดดี้ก็ลงสนามช่วยทีมใหญ่ในการแข่งขันเบสบอล แล้วหนังก็ได้จบลง